สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็กินข้าวเสร็จนะครับ ก็เอ็มเดอร์ก็เอาของไปเก็บนะครับผม ก็กินข้าวเสร็จเราก็ให้ อาหารนะครับหมาด้วยนะครับ ก็กระท่อมนะครับเราก็มุงเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับผมจะให้ดูข้างในเนาะ ก็มาชมผลงานกันนะ FC นะ
มันตั้งไม่ได้เอานอนดีกว่า ตั้งแล้วมันล้ม ทางมันไม่เรียบ
นี่นะครับ เสร็จโดยสมบูรณ์นะ FC เนาะ อันนี้เราก็ แต่งเอานะครับเดี๋ยวแต่งจั่วกับกันศาสตร์นิดหน่อยนะครับก็ ให้มันสวยงามนะครับนี่ มันก็จะเรียงกันอย่างนี้ FC เห็นไหม นะครับ มองแล้วก็ได้อีกฟิลเนาะ นะครับ เป็นภาพมุมไกลถ้าเป็นภาพมุมไกลมันก็จะไม่ค่อยสว่างนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ผมก็ได้ก่อไฟนะครับไว้ให้หมานะ วันนี้อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นถึงหนาวนะครับ น่าตกใจ FC มันเป็นบ้องไม้ไผ่ครับ มันเป็นไม้ไผ่อ่อนที่เรา เลื่อยแล้วมันเหลือนะครับเราก็เอาไปเผาไฟนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม้ไผ่ที่เป็นป้องนะครับที่มันยังไม่ได้ ผ่าเนี่ยมันก็จะมีแรงลม อยู่ข้างในนะครับ หมาเขาก็จะมานอนอยู่รอบกองไฟนะนี่สำลีมาแล้ว นะครับนี่สำลีเจ้าประจำนะฮะ ก็มาทุกตัวเลย FC นะครับมันก็มาขุดดินข้างๆกองไฟเนี่ย มันมีความอุ่นนะครับ สำลีหาอะไร สำลีหาอะไรไม่รู้ หาอะไรเนี่ย ฮะหาอะไร เอา นี่ก็เป็นไม้ฟืนนะครับจากที่โละป่านะครับ ก็ไม้ไผ่นะครับ ก็ยังเหลืออีกหลายลำเนาะเดี๋ยวผมจะเก็บ รวบรวมเอาไว้ที่เดียวนะครับ ไม่ให้มันเกะกะนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เก็บนะครับ ก็มีความตั้งใจว่าจะพัฒนาตรง ใต้ต้นมะขามเนี่ยให้มันเรียบนะครับ แล้วก็ จะจ้างรถไถเนี่ยมาดันดินข้างหน้าให้มันเรียบนะครับ เพราะว่า มันเป็นหลุมเป็นบ่อครับข้างหน้าเนี่ย นะครับ คือมันต้องปรับใหม่ นะครับ ตรงไหนที่มันเป็นเนินๆก็จะให้รถไถไถแล้วก็ดันดินไปกบหลุมนะครับผม ก็ค่อยๆทำไปนะครับ FC มันก็ไม่ได้ทำในทีเดียวเสร็จหรอกครับ ก็โอ่งแดงก็เดี๋ยว เอาไว้หลังจากที่รถไถเนี่ยเขาปรับดิน เสร็จนะครับ แล้วก็จะตั้ง ก็คิดว่าน่าจะก่อ นะครับ ก่อวงขึ้นมานะครับ หรือไม่ก็ต้องหาวงบ่อที่ มีขนาดใกล้เคียงกับตูด โอ่งแดงเนี่ย FC นะครับ สักวงหนึ่งเนาะ นะครับ แล้วเราก็กิ้งขึ้นไปไว้บนวงปูนแล้วก็ แต่ว่าวงปูนเนี่ยต้องเทปูนใส่นะ เอาดินใส่ก่อนแล้วก็ เทปูนนะครับ หมาก็อยู่กับผมนี่แหละ ก็กินข้าวอิ่มแล้ว คนกินอิ่ม หมาก็กินอิ่มนะครับ เวลากลางคืนมันก็ช่วยเห่า แขกไปใครมานะ หมายถึงว่าใครที่มาส่อง หากินตอนคืนน่ะ พวกยิงนก พวกหาปลาอะไรพวกเนี้ย มันก็เห่านะครับ อันนี้ก็เป็นรูก๊อกนะครับ ก๊อกที่ ต่อน้ำนะครับ มันยังใช้ได้อยู่ใน FC นะครับนี่ นะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะล้างนะครับ มันต้องล้างก่อน FC โอ่งแดงนะครับ โอ่งแดงลูกนี้โอเคนะ FC นะครับ มันไม่ได้แตกนะทุกคน โอ่งมันไม่ได้แตกนะ FC นะ ยังสภาพสมบูรณ์อยู่นะครับ แค่เอามาล้างแล้วก็ ใส่ก๊อกให้มันดีๆมันก็ใช้น้ำได้ อันนี้เอาไว้เป็น ใช้น้ำสำรองนะ ใช้น้ำสำรอง เนี่ยมันก็เหลือแค่นี้ FC เนี่ย เห็นไหม เหลือคราบตรงคราบดิน เพราะว่ามัน ล้างมานานเนาะ อุ๊ย มีปูด้วยเหรอ FC ครับผมเห็นปูนะ มีได้ไงเนี่ย <laughs> ผมละงงนะครับอ่ะไม่เชื่อผมใช่ไหม นะครับ ให้ดู เนี่ย เห็นไหมเนี่ยปู นะครับเนี่ยปู เจอปูในโอ่ง มีตัวเนี่ย น่าจะตัวเดียวมั้ง เดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยในสระนะ FC เจอปูเฉยเว้ย ปูอะไรอยู่ในโอ่งเนี่ย ปูโอ่งเหรอ เสียกล้องนะ FC นะมานี่ มา ไปอยู่สระดีกว่า
คือเพิ่งมา
ฮะ
เนี่ย
อ๋อ โอเค เจอปูในโอ่งอ่ะ
อ๋อ
จะไปปล่อยสระ
เจอปูในโอ่ง
ใช่ ปูตัวผู้ นี่
อืมเออปล่อยไป
มันอยู่ในโอ่งได้ยังไง
นั่นน่ะสิ มันก็ไต่มามั้ง
โอ้โหโอ่งสูงอยู่นะ
อืม
ผมเริ่มไม่เข้าใจเลยปูอยู่ในโอ่งได้ยังไง FC เอ้า ขับอะไร อ่ะ เราก็จะเอาปูนะครับ ไปปล่อย นะทุกคนนะ มา อยู่ในสระนี้แล้วกันเจ้าปูจะได้โตนะ ปูตัวนี้เป็นปูตัวผู้ครับ ฮึบ ปูตัวผู้ ปล่อยตรงนี้แหละ ปูของจริง FC ก้ามันหายไปอันหนึ่ง อ่ะ ไม่เป็นไรนะ นะ คืนสู่ธรรมชาติ อ่ะ ลงน้ำไป โอเค ผมก็งง ไปเจอปูในโอ่งนะ FC มันไปอยู่ได้ยังไงเนี่ย นะครับ อ่ะ อยู่ในสระนี่แหละเจ้าปู รอดตายแล้วนะเนี่ย งงครับ FC งงครับ ปูอะไรอยู่ในโอ่งครับ ผมว่ามีแค่ตัวเดียวนะ ปูนวล ในอุตส่าห์มาอีกนะ ไปไหนมาเนี่ย เขากินข้าวกันเนี่ย นั่นเนี่ย อุ้ยอุ้ย ฮึบ ขึ้นยาก FC ไปนอน ไปไหนมานะกินนมแม่มาเหรอ กลับบ้านมา เดี๋ยวดูซิว่ามีปูยังอยู่ไหมเนี่ย เมื่อกี้เจอตัวหนึ่งนะ FC มันจะมีตัวที่สองหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย เอ็มเดอร์เหมือนรู้นะ FC นะ เอ็มเดอร์รู้ได้ไง เป็นหมอดูก็ เอา นี่ พอบอกว่ามีก็มีจริงๆ ผู้ตัวเมียเนี่ย ตัวเมีย โอเค เอ็มเดอร์รู้ได้ไง ว่ามีอีก
ไม่ เข้าใจว่ามันต้องมี
นี่ตัวเมีย ตัวนี้สมบูรณ์
ฮะ ตัวเมีย
ตัวเมียนี่
ก็มันแอบไปผสมพันธุ์กัน
บ้านี่ลูกปู
อ๋อเหรอ อืม มีตัวผู้ตัวเมียมันต้องมีลูกปู
เอา FC ไปเอาไปปล่อยสระไปมันจะได้โตอยู่ในโอ่งไม่โตหรอก
ไม่ต้องมีอีก
หมดแล้วมั้ง
นะต้องมีอีกตัวนึง
เอามีอีกได้นอนแล้วคืนนี้ ภารกิจปล่อยปูลงน้ำ FC
ไปกินเลยไปนู่น
ชึบ
ไปกินปูไปในสระน่ะ
ชึบ ไม่ได้ ฮึบฮึบ
สไลเดอร์ไปเลย
ไปนะเจ้าปูนะปูตัวเมีย เอา ปล่อย ไปแล้ว สองตัว มันจะมีอีกไหมเนี่ยโอ้โห
ไม้ไปเอามา
อยู่ๆก็มีภารกิจหาปูนะ FC ได้ไงเนี่ย เฮ้ย พึ่งไม้ก่อนนะพี่ นะครับ ถ่ายโอ่งเจอปู มันไปอยู่ได้ยังไง มีอีกไหมเนี่ย จึ๊บ เหมือนมีอะไร ไม่เจออะไร FC ไม่มีอ่ะ มันจะเม็ดมะม่วง อะไรบ้าเวบ เจออะไรวะเนี่ย ไม่มี เอ้ามีจริงอีก โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเย็น มีจริงอีก เฮ้ยเอ็มเดินไปหมอดูเหรอเนี่ย มีจริงไงพี่ เนี่ย อ่ะ ตัวเมียวะเนี่ย ผู้ อึ๊บ รู้ได้ไงมีตัวที่สาม หมดแล้วมั้งเดี๋ยวไม่ได้กลับ
หมดแล้วมีแค่นี้แหละ
แล้วมีอะไรอีก
ฮะ
คิดว่าน่าจะมีอะไรอีก
อะไรนะ
น่าจะมีอะไรอีก
อุทัยเทวี
โอ้ ตัวผู้ สมบูรณ์3ตัวแล้วซีปู3ตัวแล้ว
มีแค่นี้แหละหมดแล้วไปนอนได้แล้ว
ปุยนุ่นเป็นไรอ่ะ ปุยนุ่น
ปุยนุ่นซอกหาของกิน
ดูดิ
อืม
นั่น เอาปูนุ่นเป็นไรอ่ะ
มดกัด ถอนหายใจเพื่อ
โอ้พระเจ้า FC ภารกิจ เอาปูไปปล่อยนะฮะ โอ้3รอบแล้วเนี่ยเฮ้ย ตัวผู้2ตัวเมีย1นะครับ ไม่น่าเชื่อในโอ่งมีปูนะ มันไปอยู่ยังไงอยู่วะเนี่ย ไม่เข้าใจเลย FC นะครับ จริงๆโอ่งใบนี้มันตั้งขึ้นนะไอตอนที่เจอเนี่ย มันไม่ได้นอนลงนะ นี่ก็เป็นปูตัวที่3นะครับ ตัววันตัวคืนเด้อ ไป3ตัวแล้ว เฮ้ย จริงเหรอมีอีกตัวจริงเหรอ FC นะครับไอโก้ว่าไง โก้ว่าไงนะ โธ่ อึ๊บ แมงกับปูเนี่ย FC นะเอา ผมจะเจอปูจริงเหรอเนี่ย
หมดแล้วไม่มีแล้ว
ฮะ
ไม่มีแล้ว
สิ ดู ไปนู่น มีอีกไหม เราจะเจอปูอีกไหม FC โอ้โห อะไรอยู่เนี่ย มีไหม เหมือนจะไม่มี แต่ผมเห็นอยู่ตัวหนึ่ง FC จะให้ดู คือตัวอะไร นี่ คือตัวนี้ ตัวอะไรอ่ะ ไฮมเดอร์ อุทัยเทวีหรือกบ
ฮะ
ลูกออส
ก็บอกแล้วว่ามี
มันคือคางคกหรือมันคือกบล่ะ แต่คล้ายๆปลาอยู่นะ
มันน่าจะเป็นอุทัยเทวี
คล้ายๆปลาอยู่นะ
เออเอาไปปล่อยไป นั่นแหละมันเป็นลูกออส
กบหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
FC
เอ็มบอกแล้วเป็นอุทัยเทวีไป
คางคกหรือกบ
คางคก
คล้ายๆกันด้วยนะ
เออมันคล้ายกัน เอาไปปล่อย
ไปอุทัยเทวี
อุทัยเทวีกบไม่ขึ้นเชื่อเอ็ม อุทัยเทวี
มันหมดแล้วเลย FC
หมดแล้วไม่มีแล้ว
พรุ่งนี้เดี๋ยวดูอีกที
แม่นไหม
อะไรวะเนี่ย ไหนวะ
อุทัยเทวีหนึ่ง
ปู3กบหรืออุทัยเทวี1นะครับ 3-1เลย FC งวดนี้เหรอ นะครับ 3-1หรือเปล่าเนี่ย อยู่ๆก็กลายเป็นคลิปให้หวยแล้วเนี่ย ฮึบ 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 โอ้ย ภารกิจของเรา โอ้ เอ้าเจ้าปูน้อย ปูก็อยู่แถวเนี้ย กบหรือปู FC เอ้ยกบหรือคางคก เอา ไป ลงน้ำไป ไปแล้ว เจ้ารอดตายแล้ว เราไม่รู้หรอกเจ้าเป็นกบหรือคางคก แต่เจ้าเจอแหล่งน้ำมาแล้ว ทั้งปู ทั้งกบหรือคางคกก็ปลอดภัยดี จบภารกิจสักที FC ไม่น่าเชื่อ ไปดูโอ่งเจอปู3เจอลูก ออส1ลูกออสกบหรือปูกบหรือว่าคางคกไม่รู้ โอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันใหม่เนาะในโอ่งยังมีอะไรอีกไหม นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ